สวัสดีค่ะพลอยชิดจันทร์ค่ะ หลายคนบอกว่าหน้าพลอยดูเป๊ะ ทั้งๆที่อายุก็เลขสามแล้ว แต่จริงๆพลอยก็มีปัญหาผิวเหมือนกับทุกคนนั่นแหละค่ะ ทั้งหมองคล้ำเสื่อมโทรม ผิวไม่ชุ่มชื้น แถมมีริ้วรอยก็เริ่มมาแล้ว วันนี้พลอยจะมาบอกความลับหน้าเด็กของพลอยค่ะ มีคนแนะนำให้ใช้ oil บำรุงผิว ทีแรกพลอยก็ไม่กล้าใช้นะคะ เพราะว่ากลัวว่าใช้แล้วหน้าเราจะยิ่งดูมันมากขึ้น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย ที่หน้าเรามัน เพราะว่าผิวเราไม่ชุ่มชื้น ผิวก็เลยต้องผลิตน้ำมันออกมาทำให้หน้ายิ่งดูมัน แต่เราใช้ oil จะช่วยปรับสมดุลน้ำให้กับผิวทำให้หน้าเรากลับมาชุ่มชื้นอีกครั้ง ซึ่ง oil ที่ตอบโจทย์พลอยก็คือ Che Pose Oil Serum ขวดนี้เลยค่ะ อย่างแรกเลยที่พลอยชอบเนี่ยก็เพราะว่ากลิ่นค่ะ กลิ่นเขาหอมมากๆ และเขาก็ผ่านการวิจัยมาแล้วด้วยนะว่ากลิ่นเนี้ยทำให้เรานอนหลับสบายยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ไม่ธรรมดา แต่ที่สำคัญเลยตัวเซรั่มเนี่ยเขาเป็นแคปซูลทำให้ซึมเข้าสู่ผิวได้ดีขึ้น แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเราใช้ได้ทุกวันทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยเติมคอลลาเจนให้กับผิว ช่วยเติมร่องริ้วรอยทำให้ไม่เหี่ยวย่น ตื่นมาหน้านุ่มฟู เรียกได้ว่าเป็นสภาพผิวในฝันของสาวๆทุกคนเลยละค่ะ มี Kahai Oil ที่ผ่านการวิจัยมาแล้วด้วยนะ ว่าช่วยลดริ้วรอยได้รวดเร็วเพียง สี่ สัปดาห์ มีสารเปปไทด์ช่วยลดเลือนริ้วรอย นวัตกรรมเทียบเท่ากับการฉีดโบท็อกซ์ สารสกัดจากดอกไม้ตระกูลสีม่วงจากแคนาดา ตัวนี้จะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ชั้นผิว ทำให้เซลล์ผิวเราซ่อมแซมตัวเอง ทำให้ผิวกลับมาแข็งแรงเด้งฟูขึ้น แม้แต่ผิวที่ลำคอที่ว่าฟื้นฟูยากนะคะ ก็สามารถกระชับตึงขึ้นได้ มันทำให้ผิวเราดูเด็กลง เป็นการลดอายุผิวค่ะ พูดได้เลยว่า Che Pose เนี่ยเขามีครบจบทุกปัญหาผิวเลย เป็นเกราะป้องกันผิว ทำให้ผิวเราแข็งแรง และถ้าผิวเราแข็งแรงไม่แพ้ง่ายเนี่ย เราจะแต่งหน้าก็ติดทนนาน หรือว่าถ้าจะเผยผิวเนี่ยก็มั่นใจค่ะ เพราะว่าถ้าพื้นฐานผิวดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วค่ะพลอย love มากเลย และพลอยก็มั่นใจ ก็เลยเลือก Che Pose ขวดนี้ เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการดูแลผิวของพลอยค่ะ